อกเนี้ยโอ้โห แตก คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามกันนะคะ เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วันนี้ก็ทำตัวไม่น่ารักเลยเอ้ยหมา เดี๋ยวก็ซัดเบ็ดแบบซัดเบ็ดลอยซะหรอก โมโห เบื่อไง เกิดเป็นผู้หญิงที่สวยและรวยเนี่ยเบื่อมากเลย เวลาเกมแตกก็พูดอย่างนี้ เกมแตกตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วสรุปแล้วท้ายไลฟ์เป็นยังไง เหมือนเดิมหมดตูด มาตอนเช้าก็เหมือนเดิม รวยตอนต้นไลฟ์แล้วสุดท้ายก็หมดตูด เลือกอันไหนดีอะเอา7ไหม เอา7ปะเอา7เนาะ เอา7เนาะ เอา7เนาะ7 15เหรอ มา15สวัสดีค่ะพี่ชนิดา สวัสดีค่ะ ซามูไรไม่จ่ายโดนไป 1,500 บาท เอายพี่หนูแตกอยู่นะ หนูซื้อหนูเล่นเบ็ด10อะหนูแตกมา 20,000 กว่า2 วันแล้วนะพี่ เมื่อกี้เกมกบก็แตกนะครับ เมื่อกี้เกมกบก็แตกนะ ไม่ทันแล้วค่ะพี่โม หนูเลือก15ไปเรียบร้อย มันจะจ่ายไหม ทำไมรู้สึกว่าวายมันน้อยจัง วันนี้หมาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย สวัสดี19คนดูนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ รู้สึกว่าวันนี้หมาไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ย สวย สวยสวย โหยดอกสุดท้าย เกือบจะไม่ได้ตังค์แล้ว หมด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 ทุกอย่าง จริงโดน2ไม้ ไม้ละ500 ไม้1,000 บาท โดนไป2ไม้จ่าย48หมุนได้12คูณ3ตอนที่หนูแตกมาหนูได้8คูณ15สวัสดีครับเต้า เต้ากิฟต์สวัสดีครับ เดี๋ยวถ้าเข้ารอบนี้เดี๋ยวหนูเลือก7ให้นะถ้าเข้ารอบนี้เดี๋ยวหนูเลือก7ให้ สวัสดี22คนดูนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะอุ้ยสวย หมายถึงอ้อนหมดทุกอย่างไม่เหลืออะไรแฟนเงินทองเรื่องอ่ะนะแฟนเงินทองเรื่องใช้ไปหมด ไม่เหลืออะไรเธอแล้วไม่เหลือแล้วเธอหมดเยื่อใย ความรักในใจ หมดไปเมื่อเธอทิ้งกัน ร้องเพลงเลย ร้องเพลงเลยเจอเนื้ออะไรที่เกี่ยวกับเพลงไม่ได้แล้วร้องไปก่อน มาหน่อยสิมาหน่อยสิจะเลือก7เนี่ยจะเลือก7เนี่ย โอ้ยไม่มาลีลาจัดอะขอซื้อยัดเลยแล้วกันปะ อย่าลีลาขนาดนี้สมาชิกใหม่สวัสดีค่ะใครก็ได้สวัสดีนะคะสมา วายลงมาอีก ดีนะเมื่อกี้เราได้มา ซื้อแล้วฮะหนูซื้อไปแล้วฮะเดี๋ยวหนูจะซื้อย้ำอีกไม้หนึ่งครับทุกคนเปิดไลฟ์สดกันไหมเนี่ยทุกคนเปิดไลฟ์สดทำไมรู้สึกว่าหนูดีเลยยังไงก็ไม่รู้ อุ้ย4ตัว เฮ้ย4ตัวว่ะพี่ ฮันแน่ก็ต้องเลือก12สิครับ มา12หมุนขนาดนี้ ก็ต้องเลือก12แล้วแหละ แตกแน่ อุ้ยสวยขอวายอีกวายแถว3แถว4แถว5เอามาให้หมดเลย เอามาให้หมดเอาวายมาให้หมด หนูลุ้นจนเก่งแล้วเนี่ยลุ้นให้วายมันตกนะพี่ สวย นั่นแหละทีนี้เราขอตัวแพงหน่อย ขอตัวแพงๆขอตัวแพงๆหมาน่ะไปอยู่ข้างหน้ามินนงมินนี่ลงมาลูก มินนงมินนี่ลงมาลูกสวย สวยมินนงมินนี่ลงมาลงมาเยอะๆหมาน่ะลงมาเยอะๆสวยว่ะพี่วาย ได้เรื่องบอกเลยว่าแตกไม่ต่ำกว่าหมื่นนะดอกเนี้ยโอ้โห ดอกเนี้ยโอ้โห ดอกเนี้ยโอ้โห แตก สวยงาม สวยงาม พระเจ้า แตกแสนแน่นอนละพี่ดอกนี้ 37,000ขออีก ขออีก เอา บอกเลยว่าครึ่งแสนนะดอกเนี้ยครึ่งแสนแน่นอนครับผม ครึ่งแสนครับผม เป็นยังไง เป็นไง โอ้ย 46,000อ่ะ โอ้โห สวยครับสวย สวยพี่สวย แตกหนึ่ง แตกหนึ่งก็สวยพี่ โอ้ยโอ้โหมาสวยมาก หมาแพงลงแบบ มีอะไรสวยไปกว่านี้ไหม ไม่มีแล้วนอกจากหนู ไม่มีแล้วนอกจากหนู มาดี มาดีมากอ่ะ เข้าอีกรอบนึง มาลูก มา โอ้โห ถ้าเผื่อสมมุติว่า ท่านสมมุติว่าไอ้2ดอกสุดท้ายนะ มันลงแบบ ถ้า2ดอกสุดท้ายมันลงแบบหมาอีกนะพี่ มันลงหมาแบบแพงๆอีกนะ สุดแสนจะบรรยายเลยนะ หนูบอกให้ ถ้ามินนี่ลงมาอีกหรือหมาดำลงมาอีกนะพี่เอ้ย ถึงแสนแน่นอนเลยดอกเนี้ย มินนี่จ๋าสวย มา ขอวายเลอะๆขอวายเลอะๆแถว3มาวายแบบวายแถว3อะ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะดอกเมื่อกี้ โอ้โห 40,000 กว่าพี่คิดดู ซื้อไปเท่าไหร่ซื้อไป 1,600 อ่ะเมื่อกี้ซื้อไป 1,600